นายเศรษฐพุทธ สุทธิวาทนฤพุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ได้รับมอบทองคำจำนวน สิบสองจุดห้า กิโลกรัม จากหลวงปู่คราช ครุธรรมโม วัดป่าบ้านใหม่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ประธานสงฆ์และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ซึ่งทองคำดังกล่าว เป็นทองคำที่ได้รับจากการจัดงานบุญประเพณีพระป่า สิบสอง เมษายน สืบหน่อต่อแขนงคลังหลวง บูชาพระคุณองค์หลวงตาตามเจตนารมณ์ของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เพื่อสมทบเข้าเป็นทุนสำรองเงินตรา สินทรัพย์ที่ได้รับมอบมาทั้งหมดในช่วงก่อนหน้านี้ แบ่งเป็นทองคำแท่งน้ำหนักรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสามสามเก้า กิโลกรัม และเงินตราต่างประเทศจำนวนกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หรือที่เรียกทั่วไปว่า โครงการผ้าป่าช่วยชาติ เกิดขึ้นหลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบซึ่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายกรัฐมนตรีขณะนั้น ประกาศลอยตัวค่าเงินบาท หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน จึงเปิดให้ศิษยานุศิษย์ร่วมกันบริจาคทองคำ เงินดอลลาร์ เงินสกุลต่างประเทศ และเงินบาท เพื่อยกให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อนำเข้าบัญชีฝ่ายออกบัตรหรือคลังหลวง หลังจากหลวงตามหาบัวมรณภาพ โครงการช่วยชาติยังดำเนินต่อ และมอบเงินเข้าคลังหลวงต่อเนื่องโดยคณะศิษยานุศิษย์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ได้จัดงานประเพณีพระป่า สิบสอง เมษายน สืบหน่อต่อแขนงคลังหลวง บูชาคุณองค์หลวงตาเป็นประจำทุกปี